สวัสดีค่ะ
วันนี้วัตถุดิบก็จะมีพริกกระเทียมตับแล้วก็กุ้ง
หมูสับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือใบกะเพราแดงค่ะ
วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำผัดกะเพรากุ้งรวมมิตรให้น้องกินค่ะ หรือผัดกะเพราหมูสับใส่กุ้งอยากกินนะคะ
น้อง
ดังนั้นก็จะจัดให้เลยค่ะ ดังนั้นน้องต้องเป็นมือกล้องนะ
น้องถือกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยน้ำมันลงไปนะคะ
เริ่มแรกใส่ค่ะ
น้ำมันไม่ใส่เยอะค่ะ
ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำแล้วนะคะ ลงไปผัดให้หอมเหลืองสวยงาม
ก็ใส่หมูสับลงไป ผัดหมูสับให้สุกค่ะบี้หมูสับให้แตกนะคะ
พยายาม
อย่าให้มันติดกันเป็นก้อนใส่น้ำมันเยอะนะคะ
ต้องใส่ค่ะ
มันจะทำให้อมน้ำมันค่ะ ถ้ามันแห้งอะไรก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ พยายามผัดตลอดค่ะ อย่าทิ้งไว้นะคะ ไม่งั้นมันจะกุ้งลงไปนะคะ
ก็จะใส่ไหม
ใส่เต้ากุ้งของโปรดลงไปเลยค่ะ ผัดกุ้งแล้วก็จะปรุงรสเลยนะปรุงรสหลังจากที่ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ
ยำให้คะ
ก็จะใส่ผงปรุงรสก็ต้องผงนัวค่ะ
ที่ขาดไม่ได้
ทำกับข้าวอะไรไม่ใส่ผงนัวคือไม่แซ่บ มันก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันขาดไม่ได้ใจชอบด้วยค่ะ
ปรุงรสตาม
ทุกคนคิดว่ารสชาติแบบไหนอร่อยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงปริมาณเอาเองนะปริมาณการปรุงก็แล้วแต่ปริมาณที่เราทำหอยลงไปนะคะ
ปริมาณ นะคะ ใส่ซอสด้วยค่ะ
ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันซีอิ๊วขาวนิดหน่อยจะใส่ซอสฝาเขียวก็ได้นะคะ
เขาหยอดซอส ค่ะ
แต่พยายามให้ใส่ซีอิ๊วขาวแทนถูกกับซอสนะคะ
กุ้งไม่
อาจจะทำให้รสชาติเปลี่ยน แต่ว่าผัดกะเพราก็ไม่ได้มีผลอะไรมากความชอบของแต่ละคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
ดังนั้นก็แล้วแต่ความ ผัดทุก
แล้วก็จะใส่ใบกะเพราที่จะใส่นะคะ
ก่อน
ก็จะขอชิมรสก่อนค่ะ เพื่อจะได้ไม่ต้องปรุงรสยากนะคะ ถ้าใส่ใบกะเพราแล้วอาจจะปรุงรสยากนะคะปรุงครั้งเดียวรสชาติอร่อยแล้วนะคะ
ชิมแล้ว
ทีนี้ก็จะใส่ใบกะเพราแดงลงไปจากบ้านหนูเองนะคะ
ใบกะเพราแดง
จากสวนหลังบ้านเองค่ะ เพราะปลูกไว้จัดจ้านเท่าไหร่ก็จะตำพริกใส่เพิ่มนิดหน่อยนะคะ
ชาติยังไม่
แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ใบกะเพราหดก็สามารถปิดแก๊สกินได้แล้วค่ะถ่ายมากเลยค่ะ
สงสารคน
ทั้งเป็นมือกล้องทั้งหิวกล้องก็เลยสั่นไปมาแบบนี้นะคะน่ากินไหมคะ
นี่นะคะ
ผัดกะเพรากุ้งน่าทานมากเลยค่ะ ทำให้น้องกินนะคะ น้องก็คือชอบกินมากเลยค่ะเมนูไหนที่มีกุ้งต่อให้เผ็ดก็กินได้หมดค่ะ แต่ถ้าไม่มีคือกินไม่ได้เสิร์ฟใส่จานแล้วค่ะ
ได้เวลาตัก
เดี๋ยวจะตักใส่จานไว้แบบนี้นะคะ ไว้ไปกินกับน้องกับน้องสองคนนะคะ
วันนี้กินกับ
ดังนั้นก็จะตักใส่หมดเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำเยอะนะคะวันนี้หนูบ่อยนะคะ
ใครที่ดูช่อง
ก็จะรู้นะคะว่าเป็นคนที่ชอบทำผัดกะเพราเยอะมาก ทั้งถ่ายคลิปเอยและไม่ได้ถ่ายคลิปเอยนะคะ โดยเฉพาะเมนูที่มีกุ้งหมดเลยนะคะ
ตักให้ค่ะ
ของแซ่บมันต้องเขี่ยให้หมดเลยจ้า
คือวันนี้ไม่ได้ทอดไข่ดาวเพิ่มนะคะ ปกติจะทอดค่ะ แต่วันนี้คือรีบมากเลยค่ะ น้องคือเร่งแล้วนะคะ ดังนั้นก็ไม่ได้ทอดไข่ดาวเขาจะทอดก่อนที่จะทำผัดกะเพรานะคะ
ได้ทอดค่ะ
มันจะได้ไม่ต้องล้างกระทะค่ะ
แน่นเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วมากินข้าวด้วยกันนะคะ
ว่าตกหลุมรัก
กว่าจะกินแล้วนะคะ ทีนี้น้องมะปางคือหิวมากเลยค่ะ น้องมะปางเอาช้อนเอาส้อมมากินกันก่อนเลยค่ะดังกลับมานะคะ
แม่จ๋าไปเฝ้าโกดัง
ไปโรงงานกลับมาก็มานั่งกินด้วยเลยจ้ามาเหนือเลยค่ะ
วันนี้นะคะ
มาอย่างเหนือมากินผัดกะเพรากับข้าวเหนียวกันแล้วนะคะ
กินกับข้าวเจ้าว่าเข้า
ข้าวเหนียวก็เข้าเหมือนกันค่ะ เป็นคนอีสานดังนั้นกินกับข้าวข้าวไว้นะคะ
คือนึ่งเหนียวนี่แหละ
ส่วนน้องก็อยากจะกินผัดกะเพราดังนั้นก็กินมารวมกันเลยจ้าน้องคือบอกว่าผ่านค่ะ
เมนูนี้
อร่อยเลย